เย่วันนี้วันที่ 5 เดือนกุมภา2024 นะคะ ใบเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนนามสกุลนะคะ เดี๋ยวเรามาแกะข้างในดูนะคะ สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเอมี่ก็มาอัปเดตนะคะ ก็ เรื่องเอกสารนะคะ การเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนนามสกุลนะคะ ว่าเราใช้เวลาในการรอกี่เดือนกี่วันกี่ปีนะคะ ก็ความรู้สึกของเอมี่ก็คือว่า ตั้งแต่ยื่นเอกสารไปนะคะก็คือว่าความรู้สึกอะนานมากนะทุกคนจริง ๆ มันไม่ได้นานมากแต่ว่า คือเอมี่คืออยากจะเปลี่ยนเบอร์ แล้วก็อยากจะไปโรงพยาบาลแล้วก็อันนี้นะคะแต่ว่าไปไม่ได้เลยเพราะว่าพอเราคือแบบว่ายื่นเรื่องในการเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนนามสกุลปุ๊บอะชื่อเราเหมือนลอยอยู่บนอากาศเคว้งคว้างมากทุกคน คือไปโรงพยาบาลก็คือแบบเขาหาชื่อแล้วมันหาไม่ได้เพราะว่าเราจะใช้ของ alien card ของเราไปยื่นแบบไปโรงพยาบาลก็ไม่ได้เพราะว่าเราได้สัญชาติปุ๊บแล้วเราไม่ใช่คนต่างชาติด้วยอะไรเงี้ยค่ะเป็นคนเกาหลีปุ๊บอะไรเงี้ยมันก็หาชื่อไม่ได้ พอเราจะใช้ชื่อใหม่ก็ชื่อเราก็ยังไม่ได้ผ่านการรับรองแล้วชื่อเรายังไม่ได้อยู่ในระบบในของเกาหลีอะค่ะ เพราะฉะนั้นเวลาไปโรงพยาบาลไปที่ไหนก็แล้วแต่ที่มันเป็นข้าราชการ คือเราหาไม่ได้เลยทุกคนก็คือเอมี่ก็อยากไปคลินิกฟัน อยากไปตรวจร่างกายบ้าง แล้วก็อยากจะทำนู่นทำนี่เยอะมากแต่ว่า คือมันชะงักหมดเลยทุกคนเหมือนโดนแช่แข็งไว้อะแล้วมันก็เลยทำให้เอมี่แบบรู้สึกแบบเออน่าจะนานแล้วแบบอึดอัดมากทุกคนอึดอัดจริงๆเพราะว่าเอออย่างที่ว่าคือพออยากจะทำนู่นทำนี่แล้วมันไม่ได้แล้วก็อย่างที่เอมี่อธิบายก็คือว่า ชื่อของเอมี่เนี่ยสุทธิดาเนี่ยมันมีตัวข้างล่างอะตัวสะกดเป็น시옷ใช่ไหมคะชื่อเกาหลีอะมันไม่มีคนเขาเรียกอะไรไม่มีคนที่มีตัวสะกดเป็น시옷นะทุกคนแล้วมันระบบอะระบบในเกาหลีอะมันไม่รองรับ เพราะฉะนั้นครั้งที่แล้วที่เอมี่ไปเปลี่ยนชื่อแล้วตอนที่ไปซื้อสแตมป์ที่ ธนาคารใช่ไหมคะพอจะออกชื่อเป็นชื่อของเอมี่ที่สุทธิดาเนี้ย มันออกไม่ได้ทุกคน เพราะฉะนั้นก็คือออกเป็นว่าสุทธิดาไม่ได้ออกว่าสุทธิดานะคะทุกคนตัดตัวสะกดออกไปอะไรเงี้ยเขาก็อธิบายว่าถ้าสมมติว่าเอาตัวเนี้ยไปยื่นให้กับเจ้าหน้าที่ให้อธิบายอย่างนี้นะอะไรเงี้ยเออก็คือแบบตอนแรกเอมี่คือพอได้สัญชาติปุ๊บอะคือทำเรื่องเปลี่ยนชื่อนามสกุลเลยนะคะทุกคน เพราะว่ามันจะกลายเป็นแบบมันจะทำให้เราแบบมันไม่สะดวกอะทุกคนเออตอนแรกก็คือสามีบอกว่าจะรีบเปลี่ยนทำไมอะไรเงี้ยพอทีนี้เออมันมีเรื่องนี้เข้ามาว่าเออเออดีแล้วอะไรเงี้ยตอนแรกบอกว่าจะรีบเปลี่ยนทำไมก็ใช้ชื่อนามสกุลอันนั้นแหละชื่อไทยไปก่อนเดี๋ยวค่อยๆไปเปลี่ยนก็ได้มีเวลา แต่เอมี่คือคิดถูกมากนะทุกคนที่แบบว่าพอนี่ได้ปุ๊บปั๊บแล้วก็ไปเปลี่ยนเลยพอทีเนี้ยเอมี่ยื่นเรื่องตอนไหนก็คือเรายื่นเรื่องวันที่ 22 เดือนธันวาคม 2023 นะทุกคนคือยื่นไปตอนนั้นวันที่ 22 นะทุกคนเอมี่เข้าใจว่าเอมี่ยื่นตอนพฤศจิกนะทุกคน <laughs> คิดว่ายื่นตอนพฤศจิวันที่ 18 เดือนพฤศจิกนะทุกคน แต่ช่วงนั้นก็คือช่วงเป็นช่วงที่เอมี่กำลังอะไรอะไปทำบัตรประชาชนไปทำอะไรเงี้ย แต่เข้าใจผิดแล้วคิดว่ารอนานมาก โอ้โห เป็นเดือดเป็นร้อนค่ะ คือแบบอึดอัดมากเลยอะไรเงี้ย เออไปโรงพยาบาลก็ไม่ได้นู่นนี่นั่นก็ทำไม่ได้ เออ ก็ระบายไปนะทุกคน แต่ที่จริงแล้วเอมี่ยื่นวันที่ 22 เดือนธันวาคม 2023 นะคะ แล้วก็ ได้รับการตอบจากข้อความเนี่ยที่ข้อความเนี่ยก็คือว่ารับรองจริงๆวันที่ 30 มกราคม 2024 นะก็คือรับรองแล้ว แล้วก็มันจะใช้เวลาในการจัดส่งไปภายใน 1 อาทิตย์ใช่ไหมคะแล้วก็เอกสารเนี่ยมาตั้งแต่วันศุกร์อาทิตย์ที่แล้ววันที่ 2 นะคะแต่ว่าเอมี่วันนั้นจัดทัวร์แล้วก็แบบไม่ได้รับอะค่ะคือไม่ได้รับโดยตรง เพราะฉะนั้นก็เลย เจ้าหน้าที่ก็แปะเอกสารทิ้งไว้ที่หน้าอันนี้ว่าวันจันทร์เขาจะมาให้ตอนเวลา 11 โมงนี้นะคะก็เอมี่ก็รอจนถึงเมื่อวานนะคะก็คือวันจันทร์วันที่ 5 นะคะ พอรับเอกสารเสร็จปุ๊บก็แต่งตัวรีบไปที่อันนี้เลยนะคะ เพราะว่าตรงเอกสารเนี่ยก็คือครั้งที่เราไปเปลี่ยนชื่อนามสกุลเราได้ใบอธิบายมาว่าเราต้องไปที่시청 นะ 시청 ก็คือมันจะเป็นอำเภอนะคะทุกคนอำเภอในซองนำเนี่ยค่ะพอเมื่อวานนะก็คือได้รับปุ๊บก็คือไปที่ 시청 เลยนะเป็นของซองนำนะพอไปปุ๊บก็ไปอธิบายให้กับเจ้าหน้าที่ว่าเออเพิ่งว่าได้เปลี่ยนชื่อนามสกุลแล้วเงี้ยต้องไปเปลี่ยนในระบบก็คือเปลี่ยนที่ไหนอะไรเงี้ยเจ้าหน้าที่ก็บอกว่าถ้ามันเป็นของซองนำเนี่ยต้องไปที่ 구청 นะคะ 구청 ก็คือมันจะเป็นเหมือนตำบลนะทุกคนก็บอกว่าไปที่ตำบลนะอย่างเงี้ยก็เลย โอเค ก็ไม่มั่นใจว่าเออทำไมเอกสารนะมันเขียนไว้ว่า 시청 อะไรอย่างเงี้ยเนาะแต่พอทีเนี้ยเขาก็อธิบายว่าถ้าเมืองไหนเนี่ย ไม่มี 구청 ก็คือไม่มีตำบลอ่ะต้องไปที่ 시청 อะไรอย่างเงี้ยเนาะอย่างเช่นแบบควางจูที่อยู่ใกล้ๆเนี่ยต้องไปที่ 시청 อะไรอย่างเงี้ยโอเคก็มีไปที่ 구청 ก็ไปกดต้องไปช่องที่ 개명 นะคะ 개명 ก็คือการเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนสกุลนะคะ ก็เราไปที่ช่องนั้นแล้วก็มันจะมีเอกสารที่เราได้รับก็คือสองใบนี้เอมี่เปลี่ยนชื่อแล้วก็เปลี่ยนนามสกุลใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นจดหมายก็จะมา2ใบแบบนี้ค่ะทุกคน แล้วก็ข้างในนะคะ ข้างในจะมีเอกสารทั้งหมด 4 ใบ ก็จะพูดเรื่องเกี่ยวกับการเปลี่ยนนามสกุลสมมติว่าใบแรกก็พูดถึงเรื่องเกี่ยวกับ เราเปลี่ยนจากชื่อนี้เป็นชื่อนี้นะที่เราทำการเปลี่ยนชื่อที่ศาลตรงไหนเอ่ยอะไรเงี้ยแล้วมันก็จะมีเลขบัตรประจำตัวประชาชนของเกาหลีเอ่ยอธิบายเรื่องเกี่ยวกับแบบนี้ค่ะแล้วใครเป็นผู้พิพากษาในการเซ็นรับรองอะไรเงี้ยค่ะก็จะเป็นเกี่ยวกับแบบนี้ก็จะมีทั้งหมด4ใบนะทุกคนก็เอาทั้ง4ใบก็คือเอาซองจดหมายเนี่ยไปเลยไปที่ 구청 นะคะเอมี่ได้ไปที่ 구청 นะคะไปที่ 구청 แล้วก็พอทีนี้ก็ให้เราไปช่องที่ 개명 เป็นช่องที่เปลี่ยนชื่อเปลี่ยนนามสกุลนะคะทุกคนก็เราก็ไปแล้วก็เอาเอกสารเนี่ยไปยื่น แล้วพอทีนี้ก็เขาก็จะให้เอกสารมาก็คือมันจะเป็นอีกใบหนึ่งนะคะทุกคนเราก็ต้องมาเขียนใหม่เลยเดี๋ยวให้ตัวอย่างมา ใบนี้นะคะ ก็เราก็ต้องเขียนชื่อเขียนนามสกุลข้อมูลของเราทุกคน อย่างน้อยก็คือเราต้องเขียนฮันจาด้วยนะคะฮันจาเป็นภาษาจีนนะคะ ภาษาจีนที่เป็นชื่อของเราทุกคน ถ้าใครไปกับสามีก็ให้สามีเขียนก็ได้แต่เอมี่ไปคนเดียวก็เอมี่ก็เขียนทั้งหมดเองนะคะ ภาษาจีนหรือว่าอะไรเงี้ยมันจะอยู่ในเอกสารตัวที่ เนี่ยนะคะตัวอย่างแบบนี้นะคะ มันจะอยู่ตามที่ เอกสารที่เจ้าหน้าที่เขาส่งมาจากศาลนะคะทุกคนแล้วก็ดูที่นั่นแล้วก็เขียนเลยแล้วถ้าตรงไหนไม่เข้าใจก็สามารถถามที่เจ้าหน้าที่ได้เลยอะไรเงี้ยเพราะบางที่แบบมันจะมีแบบเขียนฮังกึลแล้วก็ต้องเขียนฮันจาด้วยมันจะสับสนว่าต้องเพราะว่าเวลาเราใบที่เปลี่ยนนามสกุลปุ๊บอะเราก็ต้องเขียนว่าสมมติว่ายุนแล้วก็ตามด้วยชื่อของเราอยู่อะยุนสุธิดาอะไรเงี้ยมันจะงงไอ้ตรงนี้นะคะทุกคนถ้าตรงไหนงงอะก็คือถามเจ้าหน้าที่ได้เลยทันทีทันใดนะจะได้ไม่ต้องเขียนผิดนะทุกคนแล้วก็ จากนั้นกรอกเอกสารทั้งหมดเสร็จสรรพเรียบร้อยนะคะ ก็ยื่นเอกสารไปให้เจ้าหน้าที่เรียบร้อยนะคะ เอกสาร จากนั้นเสร็จปุ๊บก็เจ้าหน้าที่ก็จะมีเอกสาร 2 ใบนะคะ ให้กับเรา เอกสารตัวหนึ่งก็จะเป็นใบเสร็จในการเปลี่ยนชื่อ แล้วก็อีกตัวนึงก็ใบเสร็จในการเปลี่ยนนามสกุลนะทุกคน ก็ตรงนี้ก็จะมีแบบบอกชื่อนามสกุลเกิดวันที่เท่าไหร่เอ่ยแล้วก็บัตรประชาชนเลขอะไรที่อยู่ของเราคืออะไรอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็ไปลงทะเบียนหมายเลขอะไรที่เราเปลี่ยนชื่อนามสกุลอะไรอย่างเงี้ยนะทุกคนเดี๋ยวเอาตัวอย่างให้ดูตรงนี้นะคะ แล้วก็มันจะเป็นวันที่ในการที่เราจะอันนี้นะคะ แล้วก็อีกใบหนึ่งมันจะมี3ใบก็คือตัวนี้นะคะตัวนี้ก็คือเกี่ยวกับอะไรเกี่ยวกับการเปลี่ยนชื่อนามสกุลเนี่ยพอเปลี่ยนชื่อนามสกุลเสร็จแล้วอะไรเงี้ยเอมี่คิดว่า <laughs> ตอนแรกเอมี่คิดว่าพอเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนนามสกุลที่ 구청 เสร็จปุ๊บนะจะยิงตรงไปที่ 동사무소 ก็คือจะไปเขาเรียกสำนักงานหมู่บ้านนะคะก็คือจะไปที่นั่นเลยแล้วจะไปทำบัตรประชาชนจ้ะ <laughs> ที่ไหนได้เจ้าหน้าที่ยื่นเอกสารตัวนี้มาก็คือจบนะคะทุกคนเขาก็จะบอกว่าหลังจากที่เปลี่ยนอันนี้เสร็จแล้วเนี่ยมันจะใช้เวลาประมาณ7วันก็คืออาทิตย์หนึ่งนั่นแหละทุกคนพออาทิตย์หนึ่งผ่านไปแล้วเงี้ยให้เราลองปริ้นไปเขาเรียกทะเบียนบ้านของเกาหลีดู แล้วถ้าตรงนั้นอ่ะขึ้นชื่อนามสกุลของเราที่มันเป็นเกาหลีเนี่ยก็คือให้เราไปทำบัตรประชาชนได้เลย แต่ถ้ายังไม่ขึ้นเป็นชื่อเก่าเราเป็นชื่อไทยเราเนี่ยก็ยังไปไม่ได้นะทุกคนลองปริ้นดูก่อนแล้วถ้าสมมติว่าเป็นชื่อนามสกุลเกาหลีเราแล้วเนี่ยก็ไปที่ 동사무소 แล้วก็ไปทำบัตรได้เลยหลังจากทำบัตรเสร็จแล้วเราก็ต้องไปทำอะไรก็ต้องไปแจ้งเปลี่ยนถ้าใครมีพวกหนังสือเดินทางเอ่ยใบขับขี่เอ่ยเราต้องไปเปลี่ยนทั้งหมดนะคะก็เนี่ยเหตุผลที่เอมี่ว่าพอได้สัญชาติปุ๊บแล้วก็รีบไปเปลี่ยนชื่อนามสกุลเนี่ยเพราะว่าอย่างนี้นะคะทุกคนเพราะว่าถ้าเราใช้ไปแล้วเนี่ยเดี๋ยวถ้าไปเปลี่ยนกลางทางเนี่ยมันต้องใช้เนี่ยมันต้องไปเปลี่ยนมันจะยุ่งยากมากแล้วแบบขี้เกียจรอก็คือเราก็ต้องไปทำใหม่ก็ไม่ต้องไปแจ้งในการทำหนังสือเดินทางนะทุกคนถ้ายังไม่ได้บัตรประชาชนเสร็จปุ๊บก็ไปทำเลยไปทำใหม่ได้เลย แต่ว่าเกี่ยวกับใบขับขี่อะไรเนี่ยเอมี่ยังต้องไปแจ้งอยู่นะเพราะว่ามีเนาะถ้าใครมีบ้านมีอสังหาริมทรัพย์อะไรต่างๆ ก็ต้องไปเปลี่ยนต้องไปแจ้งหนึ่งรอบนะแล้วก็เกี่ยวกับประกันเพื่อสุขภาพอะไรทุกอย่างนะคะทุกคนหลายอย่างอ่ะที่เราต้องไปเปลี่ยนนะทุกคนเอกสารเยอะมากถ้าสมมติว่าถ้าใครมีตามนี้ก็ต้องไปแจ้งเปลี่ยนตามนี้เลยนะคะทุกคน ก็ประมาณนี้นะทุกคนก็รออีก7วันแล้วก็เดี๋ยวอาทิตย์หน้าเดี๋ยวเลยวันหยุดนะคะก็เดี๋ยวเอมี่ก็ไปทำบัตรประชาชนเลยนะทุกคนไปทำบัตรประชาชนเสร็จแล้วก็เอมี่ก็ทีนี้ก็ไปโรงพยาบาลได้ <laughs> ยังไม่ต้องไปแจ้งที่นี่นะคะเขาเรียกประกันต้องไปที่ประกันอยู่เอกสารต้องทำอีกหลายอย่างเลยนะทุกคนก็วันนี้ก็มีประมาณนี้นะคะ ก็อาจจะวุ่นวายนิดนึงนะคะตั้งแต่ยื่นแล้วก็จนได้รับการอนุมัติแล้วก็ไปเปลี่ยนนะคะ รวมทั้งหมดก็เอมี่ใช้เวลาประมาณ 45 วันนะคะ รวมทั้งหมดก็ประมาณเดือนกว่านะทุกคน <laughs> ประมาณเดือนกว่านะเอมี่แบบใจร้อนมากคือแบบมีเหตุต้องใช้อ่ะทุกคนก็เลยแบบเอมี่ก็คิดว่าโอ้ยมันผ่านไปเดือนกว่าจะ2เดือนจะ3เดือนแล้วนะอะไรเงี้ยวุ่นวายอยู่คนเดียวนะคะโอเคเอกสารก็มีประมาณนี้นะคะ ทุกคนก็เดี๋ยวจะเอาตัวอย่างให้ดูด้วยนะคะ เดี๋ยวก็ดูได้นะคะสำหรับวันนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ
ถ้าใครชอบคลิปของเราฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามและกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ